เลดี้แพนคงช่วยเราไม่ได้แล้วแหละ
ไม่กดลงมาใหม่มันไม่เห็นเต็มตัว
เขาไล่ตามจับเราอยู่ ตามแผนของกัปตันมุก
ตัวเอง มันคือเดี๋ยวมันก็ต้องกดขึ้นเดี๋ยวมันก็ต้องกดลง
เราแพ้แล้ว
มันไม่ได้ว่าอยู่ตายตัว
นี่ ใจเย็นๆก่อนสิฮันน่า นี่ถึงแม้ว่าครั้งนี้เราจะแพ้นะ แต่ว่าโอกาสจะกลับมาให้เราได้แก้ตัวใหม่ได้เสมอ จริงไหมดีดี้
ใช่ค่ะ พี่อย่าร้องไห้เลยนะคะ เช็ดน้ำตาแล้วยิ้มกว้างๆ พี่ทำตามหนูนะคะ เช็ดน้ำตาแล้วยิ้มกว้างๆ
แล้ว ยิ้มกว้างกว่านี้อีกได้ไหม ดีขึ้นมา
แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าโอกาสจะกลับมา
ความหวังไง เราจะต้องมีความหวังเอาไว้
แต่ฮันน่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้น ฮันน่าทำให้คนในเผ่าเดือดร้อน แถมแผนที่ก็เหลือแค่ครึ่งเดียว เลดี้แพนก็หายไปอีก แล้วอย่างนี้จะให้มีความหวังได้ไงคะ
ชีวิตดูแย่จังเลยเนาะ นี่ แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะฮันน่า คนเราทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาดด้วยกันได้ทั้งนั้นแหละ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะแก้ไขมันยังไงมากกว่าเนาะดีดีเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกพวกเราเนี่ยเชื่อว่าโอกาสมันจะกลับมาทำให้เราได้แก้ตัวใหม่ได้เสมอ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องลุกขึ้นจากความพ่ายแพ้ แล้วคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุด
ค่ะ ฮันน่าจะลุกขึ้น แล้วฮันน่าจะไปช่วยพ่อกับมีน แล้วจัดการกับกัปตันมุกให้ได้
เยี่ยมเดี๋ยวฉันจะช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งนะ
หนูช่วยด้วย ครั้งนี้หนูขอไปด้วย
โอเค
ได้สิ เราจะไปกันทั้งหมดนี่แหละ พวกเราอ่ะจะไปจัดการกับกัปตันมุกให้ได้
ลงพลังกัน สู้ไม่สู้
สู้
พวกเราจะสู้ไม่สู้
สู้
สู้ไม่สู้ ไอ้ตัวนะ1 2 3เย้ เย้ เอาใหม่1 2 3ไปกันเลย เรียบร้อยครับกัปตัน
ดีมาก ทีนี้เราก็รอไป รอให้เพื่อนมันมาช่วย
กระซิบอะไรกันอ่ะ
ก็เรื่องที่จะ
เฮ้ย อย่าพูด เจ้าชื่ออะไรนะ พฤษภ ปลาหมึกกรอบ
มีน ฉันชื่อมีน นักรบหญิงแห่งเผ่าอินเดียน
เอาจะชื่ออะไรก็ชื่อไปอะ มีนใช่ไหม นักรบแห่งเผ่าอินเดียน ส่วนข้า กัปตันฮุกแห่งลุ่มแม่น้ำบูรพา ข้าอาจจะทำให้เจ้าอยู่
ไม่เห็นจะน่ากลัวอย่างที่พูดเลย พวกโจรสลัดบอดแหกแน่จริงก็ปล่อยฉัน แล้วมาสู้กันตัวต่อตัวสิ จะได้รู้ไปเลยว่าใครจะแน่กว่ากัน
เฮ้ยก็มันไอ้
กัปตัน กัปตัน กัปตันของเล่น
อะไร เฮ้ย
กัปตัน กัปตัน
ถึงจะมีลูกน้องโง่ๆแต่แผนฉลาดฉลาดก็มาจากข้า เอาละ ลูกน้องทั้งหลายของข้า เรา เตรียมตัวกันให้สนุก ไป แยกย้าย ไปพัก ไปพักได้
ครับกัปตัน
ไปพัก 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 ไปแล้วนะ
ฮาน่า เบาๆเดี๋ยวมันรู้
ขอบใจนะ
เอาละนี่ดีดี้เดี๋ยวเธอนะไปดูต้นทางไว้นะ แล้วถ้าเกิดว่าเจอโจรสลัดเนี่ยรีบมาบอกฉันเลยนะ
ดูต้นทาง
เยี่ยมไปเลย เร็วๆสิฮันน่า
มาช่วยกันแกะหน่อยสิ
มันแน่นเนี่ย
เอาเข้ามา โจรสลัดหน้าตาเป็นยังไงนะจำไม่ได้ทุกทีเลย ขอโทษนะคะ คุณใช่โจรสลัดหรือเปล่า
ครับ
งั้นรออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะคะ
ครับ
ทิงเกอร์เบล
อะไร
โจรสลัดมาแล้ว
เฮ้ยหนีเร็ว เฮ้ยจับมัน จับมันไว้ เฮ้ย แก๊งเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
บอกแล้วมาอย่างยาว
นี่ทำเอง
ครับกัปตัน
ไป เอามา
เฮ้ย
อย่าแย่ง
ยาวไปนะ
เอาไว้ดิ อย่าแย่งของเด่นมันเอาไปแล้ว เดี๋ยวก็ขาดหรอก
ต่อดิ ในที่สุดพวกเราก็ได้มาแล้ว งั้น พวกเราเตรียมออกเดินทางไปยังถ้ำนางฟ้ากันเถอะ กลางไปเรือ
ไปเรือ
เตรียมออกเดินทางเอ้ย
ช่วยด้วย
ลิลลี่แพนจะอยู่ไหนเนี่ย
ช่วยด้วย